สวัสดีครับ เดี๋ยวมาพบกับวิธีการสร้างเพจ Facebook นะครับ ก่อนอื่นให้ท่านล็อกอินเข้ามาที่ Facebook แล้ว เลือก ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นเพจแล้วคลิกที่เพิ่มเติม นะครับ แล้วมาที่สร้างหน้าใหม่ หลังจากนั้นก็เลือกประเภทเพจของท่าน นะครับ เลือกประเภทแฟนเพจของท่าน ของผมนะที่นี้จะขอเลือกเป็นสาเหตุหรือชุมชนนะครับ เราก็ใส่ชื่อ เพจของเรานะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นทดสอบ นะครับ ใส่เป็นทดสอบแล้วทำการ เริ่มต้นนะครับ เขาก็จะให้เกี่ยวกับใส่ เกี่ยวกับเพิ่มคำอธิบายของเพจเรานะครับ เราก็ใส่คำอธิบายไป คือท่านก็ใส่คำอธิบายไปเลยนะครับ เสร็จแล้วทำการเพิ่มรูปประจำตัวนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มรูปประจำตัวเราก็มาที่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไป ถ้าท่านจะเพิ่มก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มไปที่รายการโปรดของเรานะครับ ตรงนี้ผมก็ขอข้ามไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการสร้างเพจ เท่านี้ครับก็เสร็จแล้วครับ วิธีการสร้างเพจ นะครับ ตรงนี้ก็ลองคลิกซ่อนไป ก็ทำการเพิ่มหน้าปกอะไรเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราเล่น Facebook ปกติ เราก็อัพรูปเข้ามาแล้วครับ เท่านี้เราก็ได้เพจ Facebook แล้วนะครับ ได้แฟนเพจ Facebook แล้ว ก็มีเท่านี้นะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการที่จะลบนะครับ ลบแฟนเพจออกก็มาที่ แก้ไขเพจนะครับ แล้วไปที่ แก้ไขการตั้งค่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลบ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ สุดท้ายเลยจะเห็นว่ามีลบหน้าของคุณ เราก็คลิกแก้ไข แล้วก็คลิกลบนะครับ แล้วคลิกลบอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ เท่านี้ ก็ จะถูกลบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ผมก็ได้แนะนำเกี่ยวกับวิธีการสร้างเพจ แล้วก็วิธีการลบเพจใช่ไหมครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ เกี่ยวกับการสร้างแฟนเพจนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ